สวัสดีครับพบกับผมในเกม ct caster วะวันนี้จะไม่มีภาพนะครับ จะมีแต่เสียงจะมีเสียงประมาณหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครหนึ่งครับ มันอยู่ในเกมเกมหนึ่งนั่นก็คือเกม Far Cry 4นั่นเองนะเกม Far Cry 4นะครับผมเป็นเกมเกมหนึ่งที่สนุกนะแต่ว่า เราไปดูjedz ดีครับ JEDZ นะคุณไปดูดิครับเขาว่าอะไรนะ นี่คือ Far Cry 4นี่แหละ Far Cry 4นะ ผมนะเราจะมาเล่าอธิบายของเรื่องตัวละครที่ผมว่า นั่นก็คือ เพแกนมินฮะ เพแกนมินเป็นจักรพรรดิ เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นกษัตริย์แห่งคีราดนะครับก็ เอาเงี้ยพูดง่ายๆ คือมันเป็นกษัตริย์แห่งคีราดครับ เราจะมีวิธีการเล่นสองแบบครับ นั่นก็คือการเล่นนะ จะฆ่าคีราดหรือไม่ฆ่าครับ ถ้าจะฆ่าครับ คุณก็ต้องหนีออกจากห้องนั้นไปครับ แต่ถ้าคุณอยากจะตบแบบเอ้ยตบอะไรจบแบบง่ายๆฮะให้คุณครับนั่งรอตรงนั้นครับ หลายๆนาทีหน่อยครับ รอไปเรื่อยๆครับ แล้วเพแกนมันจะมาครับ แล้วมันจะพาเราไปเอาอะไรนะ ที่แม่เราจะทำนะ ก็นั่นแหละครับ ก็เพแกนมินก็ถ้าเราสู้ถ้าเราเล่นนะครับผม มันก็จะมีเจ้าตัวที่ชื่อว่าเขาเรียกว่าอะไรครับ เป็นไอพวกทัพสีแดงอะ สำหรับเราเป็นทัพสีน้ำเงินนะผม ก็ถ้าเราผมว่าอย่าไปฆ่าเพแกนเลย เราจะได้ เดี๋ยวเราไม่มีไอ้นี่เล่นอีกอะไรนะเขาเรียกอะไรอะไอ พวกกองทัพสีแดงไว้ฆ่าเล่นอีกนะฮะ อย่าไปฆ่าเพแกนเลย โอเคนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแค่นี้ บัดดีบ๊ายบาย see you game caster goodie Good night.